ค่ะสวัสดีค่ะแพทย์หญิงตรีสุรางค์ ลิ้มไพบูลย์นะคะจาก TREESURANG CLINIC ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะที่ได้รับรางวัลนะคะรางวัลของเราก็จะเป็น
ครับ
Top Most นะคะในการยอดใช้เนี่ยโบท็อกนะคะยี่ห้อฮูเจลนะคะติดลำดับต้นๆของประเทศเลยนะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีทีเดียวเลยที่อยู่กับคู่กับเรามานานถึง 11 ปีนะคะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะจริงๆแล้วนะคะก็ตั้งแต่ตอนช่วงโควิดเนาะก็เป็นเรื่องที่สะเทือนใจกันมากเมื่อประมาณ จะว่าไปก็2ปีเนาะที่มันมีการแบบชะงักกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเสริมความงามหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นข้อดีมากนะคะพอหลังจากที่เปิดโควิดขึ้นมาปุ๊บทุกคนเนี่ยกลับหันมาดูแลตัวเองกันเยอะมากๆดังนั้นเนี่ยการตอบรับไม่ว่าจะเป็นที่คลินิกนะคะก็จะมีโบท็อกซ์หรือว่าฟิลเลอร์การปรับรูปหน้าเนี่ยทุกคนนะคะคือเยอะมากนะคะหลังจากที่ได้รับการผ่อนผันแล้วก็เปิดกันมานะคะเลยทำให้แบบตอนนี้ก็คือ happy แล้วนะคะตอนก่อนที่เราจะ ประสบความสำเร็จเนาะก็จะมีอุปสรรคกันบ้างนะคะเชื่อว่าทุกคนนะคะก็ โอเคกันหมดเนาะตอนนี้ happy ใช่ค่ะใช่ค่ะเนื่องจากว่าที่คลินิกของเรานะคะก็จะเป็นเด่นทางเรื่องการปรับรูปหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นการปรับรูปหน้าด้วยโบท็อกซ์หรือว่าฟิลเลอร์ไม่ว่าจะเป็นการทำศัลยกรรมนะคะที่ TREESURANG CLINIC มีหมดทุกอย่างที่สำคัญนะคะคลินิกของเราเนี่ยหมอดูแลเองค่ะอันนี้คือจุดเด่นนะคะแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีต่างชาตินะคะเรียกว่าเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย booking กันเข้ามาตอนนี้คิวยาวกันมากเลยทำให้แบบ หมอคิดว่าการที่เรา ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นสวยมากขึ้นนะคะบอกต่อกันมากขึ้นเนี่ยทำให้แบบทุกคนเนี่ยกลับมาใช้บริการกันเยอะกว่าเดิมประมาณนั้นค่ะ
plan จะขยายตัวธุรกิจอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นไหม
ในส่วนตัวคิดว่าน่าจะมีการขยายเพิ่มค่ะเนื่องด้วยตอนเนี้ยค่ะด้วยการที่แบบการรองรับของลูกค้าของเราอะค่ะ ที่เรียกได้ว่าแน่นมากจนคิดว่าน่าจะต้องมีการขยายให้ใหญ่ขึ้นนะคะแต่ว่าในแนวทางนี้ก็น่าจะเป็นในช่วงของปีหน้านะคะเราก็จะมีการปรับเพิ่มเพื่อที่จะให้เพียงพอต่อการใช้บริการของลูกค้ามากขึ้นนั่นเอง
อย่าง
ก็คือ1ที่ของเรานะคะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะอันดับแรกก่อนเลยนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็มีมาตรฐานนะคะดังนั้นเนี่ยการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีมาตรฐานเป็นสากลอันนี้คืออันดับที่1อันดับที่2นะคะฝีมือค่ะหมอที่เรานะคะไม่ว่าจะเป็นหมอเองหรือว่าหมอที่อยู่ที่คลินิกทุกท่านนะคะได้รับการ training ทุกคนไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศนะคะทุกคนตอนนี้ก็ยังบินไป training ที่เมืองนอกอยู่1คนนะคะที่ประเทศเกาหลีค่ะ
ให้ฝากหน่อยครับ
สุดท้ายใครอยากใช้บริการทำยังไงดีเอ่ย
มาใช้บริการช่องทางครับ
สุดท้ายใครอยากใช้บริการนะคะก็แนะนำนะคะเข้าไปที่ Facebook TREESURANG CLINIC หรือไม่ก็ทัก LINE แอดมาได้เลยนะคะของเราเนี่ยก็คือจะเป็นการนัดคิวผ่านทางช่องทาง LINE แอดเท่านั้นเราไม่รับเคส Walk in นะคะเนื่องด้วยเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้รับการบริการอย่างทั่วถึงนะคะดังนั้นเราจะมีเวลาเคส by เคสได้เยอะขึ้นนะคะ
แต่ใครสนใจก็สามารถที่จะปรึกษาได้ก่อน
ปรึกษาได้ก่อนค่ะใครสนใจสามารถปรึกษาได้ก่อนแล้วก็อย่าลืมนัดคิวกันเข้ามานะคะอย่าลืมทักไปที่ LINE @TREESURANG CLINIC ค่ะ